อาจติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่สำหรับดีเจมะตูม เตชิน พลอยเพชรที่ล่าสุดมีอาการป่วย จนทำให้ต้องตัดสินใจมาตรวจที่โรงพยาบาลและคุณหมอก็ให้แอดมิทในทันที โดยดีเจมะตูมได้เขียนแคปชั่นอธิบายอาการไว้ว่า สวัสดีครับเมื่อเช้าตูมตื่นมามีอาการอ่อนเพลียตัวรุมๆเลยอัดพาราแล้วไปถ่ายรายการต่อคิดว่าไหวแน่ๆพอตกเย็นกลับบ้านมา รู้สึกร้อนๆหนาวๆตรวจไข้ดีดไป 39 บวกกับคลื่นไส้กินข้าวไม่ได้ปวดเนื้อตัวจนต้องรีบมาตรวจที่โรงพยาบาล สุดท้ายโดนเจาะเลือดตรวจส่งแลบเบื้องต้นผลตรวจเลือดออกมาแล้ว ทั้งโควิด ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออกเนกที่หมดเลยครับ แต่ความดันและเกล็ดเลือดขาวต่ำอาจจะนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ทางแพทย์ให้ตูมรอผลตรวจเลือดที่ชัดเจนอีกที พร้อมให้ยาปฏิชีวนะและยาฆ่าเชื้อทางน้ำเกลือและสั่งแอดมิท1คืน ตูมเลยต้องขออนุญาตยกเลิกงานช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าเที่ยงผลตรวจออกมาว่าปลอดภัย สามารถกลับบ้านได้กลับไปลุยงานต่อแน่นอนครับ ในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเยอะค่าฝุ่นก็หนักโรคติดต่อกลับมาระบาดอีก ยังไงลองกลับมาใส่หน้ากากอนามัยตอนเจอคนเยอะๆและดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นหมอหรอกครับแต่เป็นห่วง รัก take care ปลรบกวนขอความกรุณางดเยี่ยม หรือส่งของมาให้ก่อนนะครับตูมจะรีบทานยาแล้วพักผ่อนยาวใจอยากออกพรุ่งนี้เช้า เลยด้วยซ้ำครับขอบคุณที่เข้าใจและขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ครับ